ปัญญาขายสินค้าไปในราคา 50% ของราคาที่ระบุไว้ในป้าย เรามาเขียนตัวนี้ก่อน ขาย 50% ของราคาที่ระบุไว้ในป้าย ก็คือราคาที่ตั้งไว้เนาะ ของราคาที่ตั้งไว้ แต่ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงที่ขายไปเนี่ย ยังได้กำไรอยู่ 25% จากราคาทุน มีค่าเท่ากับกำไร 25% ถ้าต้นทุนคือ 100% เนาะ ถ้ามีกำไร 25% ก็กลายเป็น 125% แบบนี้นะคะ ถ้าขาดทุน 25% ก็เหลือแค่ 75% นี่คือขาดทุน อันนี้คือกำไร อันนี้คือเท่าทุน ดังนั้นข้อนี้เขาบอกว่าแต่ยังมีกำไร 25% ก็ 125% ของทุน อันนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ รู้เองเลยว่านี่คือราคาขาย นี่คือสิ่งที่เป็นกำไร จากนั้นเราก็มาเขียน เราจะเขียน 50 ส่วน 100 ก็ได้ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วน 100 เนาะ ของราคาตั้งมีค่าเท่ากับ 125% เปอร์ก็คือส่วน 100 ของทุน 100 ก็หาร 100 พอดีเนาะ ย้ายขึ้นมา ถ้าย้ายตัวนี้ขึ้นมาก็จะตัดทอนกันพอดี แต่ในทางคณิตศาสตร์คือเขาจะเอา 100 คูณตลอดแบบนี้ มันก็จะตัดทอนกัน พอตัดแล้วก็จะเหลือ 50 ของราคาที่ตั้ง มีค่าเท่ากับ 125 ของราคาทุน เขาถามว่าปัญญาตั้งราคาขายสินค้าไว้เป็นกี่เท่าของทุน ราคาตั้งต่อราคาทุน เขาเอาตั้งเทียบทุน ก็มีค่าเท่ากับ ตอนแรกเราย้ายทุนจากคูณอยู่ย้ายมาหาร เพราะฉะนั้น 50 จากคูณอยู่ก็ต้องย้ายไปหารเหมือนกัน 125 หารด้วย 50 ตัดทอนกัน มีค่าเท่ากับ เอาแม่ 25 เนาะ 25 5 ส่วนด้วย 2 มีค่าเท่ากับ 2.5 ข้อนี้ตอบ เดี๋ยวนะ มีช้อยอยู่เป็นช้อยที่ 3 แต่ว่าช้อยที่ 4 หายไปอ๋อ ตรงนี้